ฮัลโหล ฮัลโหล สวัสดีค่ะ ฮัลโหล test 1 2 3 4สวัสดีวันศุกร์สุขใจสุขกายกันทุกคนนะคะ วันนี้นะคะนางฟ้าตื่นเช้ามาก ตี 5:30มาเปิดร้านแล้วก็ มาทำคลิปดีๆละมุนต่อใจให้คุณผู้ฟังฟังนะคะ ชื่อ topic คือเขาอยากอ้อนวอนอะไรคุณ โอ้โห topic เป็นอะไรที่แบบว่าคุณผู้ฟังบอกแค่ชื่อ topic ก็แบบว่าขนลุกแล้วว่าฟังต่อดีกว่า คือประมาณว่าแบบหากค่ำคืนนี้ ดวงใจไม่แหลกยับเยินสก่อน จะไปอ้อนวอนขอเธออย่าตัดรอนรอก่อนวันพรุ่งนี้ เคืองกันเรื่องใด พลากกันด้วยเหตุใด ฉัน ยังไม่เข้าใจ เพราะฉันใช่ไหม หรือเธอเปลี่ยนไปใหญ่ถึงไม่เหมือนเดิม อ๋อคุณผู้ฟังก็แบบว่า นอกจากได้ฟังเสียงฟินๆจากการอ่านไพ่แล้วยังได้ฟังเสียงเพี้ยนๆจากการร้องเพลงของพี่แจ้ของอีล่าตาตันยอนด้วยนะคะ มาค่ะ Timeless นี้ให้คุณผู้ฟังทุกคนที่แบบว่ามีหนึ่งเดียวในหัวใจหรือใครสักคนที่แบบว่าอยากอ้อนวอนอะไร ในชื่อ topic คือเขาอยากอ้อนวอนอะไรคุณนะ ตอนนี้ขอพลังงาน5ใบดูซิเขาอยากอ้อนวอนอะไรคุณผู้ฟังในวันศุกร์แบบนี้คะนางฟ้าก็ขนลุกไปด้วยเด้อเรื่องอะไรนะ เรื่องอะไรนะที่เขาอยากอ้อนวอน โอ้โห คุณผู้ฟังดูความศักดิ์สิทธิ์ของไพ่ซีเลสแอนด์รีเบิร์ธคนที่อยากอ้อนวอนร้องขอต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วก็อ้อนวอนคุณคือ คนที่เกิดวันที่ 13 16 17 นะคะ ราศีกุมราศีเมถุนราศีกรกฎ สิ่งที่เขาอยากอ้อนวอนคือเขากับคุณอาจจะจบกันไม่คุยกันไม่ได้เป็นอะไรกันแล้ว แต่ในใจทำไมมันยังผูกพันดูสิหมาอ้วนตัวเนี้ยผูกพันกับคุณลุงคุณตอนนี้ แสดงว่าคุณกับเขารู้จักกันตั้งแต่เด็กจนโตเลย คุณกับเขาอาจจะเป็นความสัมพันธ์ความรักแบบเพื่อนมาตั้งแต่สมัยเรียนหรือว่ารู้จักมาเกิน6ปีบวกบวกบวกนะคะ สิ่งที่เขาอยากอ้อนวอนคุณคือ เธอจ๋าชาวราศีกรกฎราศีกุมราศีเมถุนราศีกันนะคะ แล้วก็ราศีกรกฎซ้ำชาวธาตุน้ำชาวธาตุดิน ชาวธาตุลมอยากบอกคุณว่า เธอเรารู้ว่าเธอชีวิตดี9เหรียญ7ไม้9ถ้วย7ไม้ เรารู้ว่าสิ่งที่เธอทำมันมีความสุขมันชื่นมื่นระรื่นหัวใจ เธอจำได้ไหมมีใครคนหนึ่งที่เธอเคยทิ้งขว้างไป มีใครคนหนึ่งที่เธอไม่สนใจไม่แยแส ตอนนี้นะคะ เรามีทุกสิ่งอย่างแล้วพร้อมแล้วตอนนี้มีคนคนหนึ่งที่คุณเคยไม่เลือกปล่อยมือตัดสัมพันธ์ ปล่อยตัดขาดเขาอยากจะกลับมาเอาชนะหัวใจคุณ เขาอยากอ้อนวอนร้องขอต่อหัวใจคุณและตัวคุณให้โอกาสเขาตอนนี้เขาพร้อมแล้วนะ เขารู้แล้วว่าสุดที่รักของฉันไม่เหมือนคนอื่น คุณน่ารักคุณไม่เหมือนคนอื่น คุณดีใจดี คนเกิดวันที่ 13 16 17 19 มาเต็มเลข1เลข1 3 7 6 9 มาเต็มเลยนะคะคุณผู้ฟังบ่ได้ใบหวยเด้อบ่ได้ใบหวยเด้อมีคนอยากเดินทางมาเจอคุณมาง้อคุณอ้อนวอนคุณคุกเข่าอ้อนวอนคุณอยากกอดคุณแบบออกมาชัดมากเลยก็คือ ราศีเมถุนกรกฎกันนะคะผู้หญิงผู้ชายเลข6เลข7เลข3 13เลข9อยากบอกว่าเธอให้โอกาสเราอีกครั้งได้ไหมเราอยากอ้อนวอนดูสิเมื่อก่อนคุณอาจจะเป็นคนที่แบบว่านะเขารักคุณอ้อนคุณคุณกับเขาอาจจะนัวเนียคอเคลียติดกันมากแบบว่ามุดกันตลอดเวลาแทบจะสิงร่างกันคุณอาจจะเป็นเด็กเบบีสำหรับเขาเขาอาจจะแบบว่าตามใจทุกสิ่งอย่างแล้วมันก็ต้องจบความสัมพันธ์กันไปแต่ความสัมพันธ์ครั้งนี้ Birth and Rebirth หักห้ามใจคิดถึงคุณไม่ไหวเลยเขาหักห้ามใจคิดถึงคุณไม่ไหวไม่ว่าจะนั่งสมาธิสวดมนต์ทำบุญปล่อยวางใดๆก็แล้วปล่อยทุกสิ่งอย่างได้รถเบนซ์ BM ทรัพย์สินเงินทองไม่เป็นไรไม่มีไม่เป็นไรแต่ไม่มีคุณไม่ได้เลยคุณยังฝังอยู่ในหัวใจตราตรึงเขาตรงนี้นะคะเขาเหมือนแบบว่าโอ๊ยทำสมาธิก็ไม่มีอารมณ์ทำสมาธิเลยเดินจงกรมก็ไม่ได้จะเข้าวัดโอ๊ยศีลก็แตกคิดถึงคุณทุกเวลาเลยในใจตอนนี้ก็เลยบอกว่าขออ้อนวอนขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้โปรดให้คุณเห็นใจรักคุณจังเลยคิดถึงคุณจังเลยไกลแค่ไหนก็อยากจะมาคุณกับเขาอาจจะจบความสัมพันธ์กันไป3เดือนจนถึง9ปีนะคะคุณกับเขาคงไม่ได้เจอกันนานแล้วมีบุคคลเหล่านี้ตามเลขที่นางฟ้าบอกไปออกมาชัดนะคะปีจอปีมะเมียนะคะปีมะโลงปีกุลปีขานปีละกาคิดถึงคุณแบบหนักหน่วงพวงองุ่นอยากให้การจบกันไปเริ่มต้นใหม่ได้ไหมแสงสว่างที่ปลายทางอุโมงค์เธอเห็นเช่นกันเดียวกับพี่ไหมเธออยู่ตรงไหนมืดแค่ไหนพี่จะเอาตะเกียงไปให้พี่จะพาเธอไปเจอแสงไฟนะคะอยากจะไปดินเนอร์ที่ไหนจะดินเนอร์ในห้องนอนหรือบนตึกสูงรัดฟ้าริมทะเลภูเขาบอกมาจะไปในทันใดจะไปยืนเคียงข้างเธอเขาอยากไปยืนเคียงข้างคุณไปอยู่ดูแลใกล้ๆคุณเลยแบบ คนคนนี้นะคะเป็นคนที่อ่อนโยนละมุนโรแมนติกแต่นางฟ้า ไม่ทราบว่าคุณกับเขาจบกันเรื่องอะไรในความสัมพันธ์แต่ไพ่ออกมาตรงกับ topic คือสิ่งที่เขาอยากอ้อนวอนคุณคือได้โปรดให้โอกาสเขาอีกสักครั้งได้ไหมจำได้ไหมหมาน้อยตัวเนี้ยเขาเคยทำตัวแบบว่า แบบยอมคุณแบบให้คุณแบบว่านะกินข้าวอะไรทำอะไรให้กินเขาก็ชอบคุณนั้นทำอาหารอร่อยคุณให้เขาใส่เสื้อผ้าชุดไหนเขาก็ชอบหวีผมปัดผมให้เขาคุณอาจจะเป็นคนที่ขี้อ้อนน่ารักเอาแต่ใจหรือสลับพลังงานเอาแล้วเขาแบบเสพติดความน่ารักความเอาแต่ใจความขี้อ้อนด้วยความที่เกิดปีจอปีมะเมียปีมะโรงปีกุลปีละกาเป็นอะไรที่แบบบางทีก็ทำตัวน่ารักจุ้มปุ๊กบางทีก็ดุดุทีก็จิกไม่ปล่อยกัดไม่ปล่อยนะคะนี่คือพลังงานของไพ่5ใบเขาอยากอ้อนวอนให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ประทานคุณกลับมาหาเขาอีกครั้งหนึ่งเพราะว่าเขายอมหัวแตกโดนหยุมหัวเขาคิดถึงคุณเขารักคุณเขาหักห้ามใจไม่ได้ทุกวันทุกคืนไม่ว่าจะนอนหลับตาตื่นมาไม่มีคุณข้างกายโอ้ยหัวจะปวดนะคะคุณผู้ฟังคุณผู้ฟังบอกนางฟ้าจะมากระเสาอะไรแต่เช้าเนี่ยเราจะทำงาน โอเค โอเค ไปต่อนะคะ ดูซิ ดูซิเขาอยากอ้อนวอนอะไรคุณผู้ฟัง เขาอยากบอกอะไรคุณผู้ฟังอีกนะ ถ้าได้อยู่ใกล้ๆคุณผู้ฟังก็จะกระซิบข้างหูบอกอะไรคุณผู้ฟังนะ เขาจะบอกว่าหนูจ๊ะช่วงนี้กินเยอะไปหรือเปล่าตัวเบ้งนะพุงป่องนะ ไม่ใช่ มาค่ะ พลังงานต่อไป 5 ใบนะคะ ชอบขอบคุณทุกคอมเมนต์ที่คุณผู้ฟังบอกว่านางฟ้าอ่านไพ่สนุกมากมันมาก นางฟ้าใช้ความเป็นตัวตนของนางฟ้าที่ไม่เหมือนใครสนุกสนานหัวเราะตลกโปกฮา อยากให้คุณผู้ฟังมีความสุขทุกครั้งที่ได้เข้ามาฟังนะคะ ดูสิคุณผู้ฟัง ไพ่เป็นใจ The Tower Death and Rebirth อะไรที่มันเคยจบไปลืมได้ไหมจ๊ะ คนดีลืมสิ่งไม่ดีที่พี่ทำกับเธอได้ไหม มาเริ่มต้นกันใหม่ได้ไหม พี่เอาใจออกจากน้องไม่ได้เลย ไพ่จะติกออกมา เขารู้ว่าคุณตัดสินเขาไปแล้วว่าเขาดีไม่พอ เขาไม่น่ารัก เขาจิตใจโหดเหี้ยมใดๆกับคุณแต่ภายใต้ความนุ่มลึกสุขุมของเขามีความอ่อนโยนซ่อนอยู่ เขาอยากให้คุณรู้ว่าคุณคือแสงสว่างความสุขความงดงามปลายทางอุโมงค์ถ้ำทางเข้าถ้ำจะมืดดึกแค่ไหนเมื่อไปเจอ เมื่อได้อยู่กับคุณเขารู้สึกว่าชื่นใจอิ่มใจ คนคนนี้ตอนอยู่กับคุณอาจจะชอบเสพติดการพูดคุยคุยทุกเรื่องกับคุณเลย ตอนนี้เขาไม่มีใครที่ให้จะระบายเขาเจ็บปวดปวดใจ ไพ่ Death and Rebirth แล้วก็ The Tower ออกมา นางฟ้ามองว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์และจักรวาลจะวนให้คุณสองคนได้กลับมาเจอกันในปลายทางอุโมงค์อีกครั้งหนึ่งนะคะ เขาอยากบอกว่าออกมาชัดๆคนเกิดวันอังคาร The Tower วันศุกร์อังคารพฤหัสเสาร์จันทร์นะคะ เขาอยากบอกว่าคุณคนเดียวเท่านั้นที่เอาเขาอยู่หมัดคุณคนเดียวเท่านั้น ที่เขายังจดจำเรื่องราวตั้งแต่ตะต่อนยอนถึงคุณอาจจะสมัยเพิร์ด MIRC ใดๆก็แล้วแต่สมัยแบบว่า แบล็คเบอร์รี่สมัยโนเกียใดๆก็แล้วแต่รู้จักคุณกันมาเขารู้จักคุณมาตั้งแต่สมัยตะต่อนยอนคุณอยู่กับเขาทุก generation จนมาสุดท้ายที่ Line Facebook IG TikTok ใดๆก็แล้วแต่นะคะ คุณเหมือนพลังงาน Time Machine ที่เขาอยากย้อนกลับไป ในเมื่อมันย้อนกลับไปไม่ได้ตอนนี้เขาก็ได้แต่ว่ามุ่งพุ่งทะยานความสัมพันธ์เพื่ออยากมีอนาคตกับคุณนะคะ ประมาณว่าจะเป็น Time Machine คุณกับเขาไม่สามารถที่จะย้อนเวลากลับไปแต่ทุกครั้งที่เขาคิดถึงคุณ เมื่อคุณตัดตันยอนในอดีตตอนเด็กๆขี้เล่นขี้ดื้อคุณกับเขาอาจจะเรียนมหาลัยมาด้วยกันอาจจะเป็นเพื่อนกันคนละคณะหรือคณะเดียวกันความสัมพันธ์ในคราวนั้นที่มันจบไปตอนนี้เขารู้แล้วเขาพร้อมแล้วเขามีการงานหน้าที่การเงินที่ดีเธอจ๋าโสดไหมเราโสดมากเลยนะเรามาเริ่มต้นกันใหม่เขาอาจจะเกิดเดือนกรกฎาคมเดือนมิถุนาเดือนกุมภาพันธ์ เดือนกันยายนนะคะ แล้วก็จัสติกราศีตุลนะคะ เดือนตุลาคม เขาอยากบอกว่าความรักที่เคยมีให้คุณน่ะ มันตราตรึงฝังตรึงใจ ตั้งแต่สมัยเด็กยังไง ตอนนี้คุณกับเขาอาจจะเป็นรักแรกของกันและกัน แล้วก็ต้องจบความสัมพันธ์กันไปด้วยหน้าที่การงานการเงินหรือเติบโตเป็นผู้ใหญ่ แต่ตอนนี้ มีคนคนหนึ่งใจจะขาดคิดถึงคุณอยู่ๆก็อาจจะไปเจอคุณในโลกโซเชียลแล้วก็ประมาณว่าโอ้โหทำไมคุณถึงได้สวยขึ้นหล่อขึ้นมาดแมน handsome สวยแซ่บสะเดาเสด็จอะไรขนาดนั้นนะคะพลังงานไพ่คือมีคนใจละลายที่เห็นคุณส่องคุณเจอคุณหรือเจอคุณตัวเป็นๆตามงานเลี้ยงรุ่นตามงานวัดตามแบบว่านะ สถานที่เที่ยวคาเฟ่ใดๆก็แล้วแต่เห็นแล้วแบบอุ๊ยอารมณ์ขึ้นเลยอะความน่ารักของคุณในอดีตมันมาแบบกระเป๋าโดเรมอนเลยนะคะถ้าเขาแบบว่ามุดเข้าไปในลิ้นชักโดเรมอนแล้วไปเจอคุณได้ตอนนี้เขาก็จะไปนะคะนี่คือพลังงานไพ่10ใบนะคะละมุนต่อใจมากเลยไปต่อนะคะไปต่อนะคะดูซิดูซิ เขาอยากอ้อนวอนอะไรคุณเขาอยากให้คุณหันมามองเขาสิตอนนี้เขาหล่อแล้วนะเขาแบบไปทำศัลยกรรมมาเขาหล่อขึ้นเขาไปเล่นกล้ามเขาไปฟิตหุ่นเขาไปกินคลีนเขาไม่มีพุงป่องๆเขาไม่แบบสนิมสร้อยแล้วนะคะเขาไม่หนอแหนแล้วตอนนี้เขาหนักแน่นบึกบึนดุดันแล้วก็พร้อมสวบคุณนะคะ <laughs> ประมาณนั้นเด้อไปต่อนะคะดูซิ topic วันนี้ชื่อมันแบบว่าเซ็กซี่ยั่วยวนนิดนึงเขาอยากอ้อนวอนอะไรคุณเรามาดูพลังงานไพ่5ใบต่อไปนะคะหรือสลับพลังงานเอาคุณอยากอ้อนวอนอะไรเขาก็ได้นะคะเขาอยากบอกว่าแค่ส่ง location มาจะไปหาคุณในทันใดสิ่งที่เขาอยากอ้อนวอนคุณคือเขารู้ว่าตอนนี้คุณมีตัวเลือกมากมายคุณไม่เลือกเขาเขาก็เป็นแค่คนที่อยู่ในปลายขนตาคนที่อยู่ในดวงตาของคุณคือใครนะใครนะกำลังที่มาปลูกต้นรักให้คุณความเป็น The Empress ของคุณนะเอาอยู่ทุกสถาบันฟาดเรียบตอนสมัยเรียนคุณอาจจะฮอตมากเป็นระดับเดือนมหาลัยดาวมหาลัยหรือเปล่าก็ไม่รู้เพราะว่าทุกคนนะคะมองว่าคุณมีช้อยมีตัวเลือกแต่ตอนนี้คุณอาจจะโสดก็ได้โสดเงียบๆแต่ว่าฟาดเรียบนะคะหรือเปล่าก็ไม่รู้คุณอาจจะโสดแล้วมีช้อยมีตัวเลือกมาจีบเยอะบุคคลเหล่านั้นก็บอกว่าหวั่นไหวใจระทวยและที่สำคัญคนที่อยากกลับมาง้ออ้อนวอนคุณก็หวั่นไหวด้วยเพราะว่าคุณช่างน่ารักน่าหลงไหลตราตรึงละมุนเหลือเกินไม่ว่าคุณจะทำอะไรย่างก้าวเหมือนนกกระยางสวยจังเลยแบบว่าเดินมาเหมือนนกยูงลำแพนนั่งอยู่เฉยๆในโรงอาหารใครๆก็มองคุณเขารู้ว่าเสน่ห์ของคุณน่ะมันฟาดตั้งแต่เด็กยันโตแต่เขาไม่คิดว่าณปัจจุบันนี้เสน่ห์ของคุณมันทะลุโซเชียลออกมานะคะนี่คือพลังงานของคนที่อยากอ้อนวอนคือแบบเป็นเพื่อนเราใน Facebook IG TikTok YouTube ได้ไหมเราเป็นเพื่อนกันก่อนก็ได้ถ้าหากว่าเธอไม่อยากจะให้เราเป็นคนในใจแต่ตอนนี้เขาพยายาม อยากจะกลับมาปลูกต้นรักกับคุณเพราะว่าคุณคือความสุขของเขาอยากชวนคุณไปปักเต็นท์ไปภูเขาไปทะเลไปน้ำตกไปคาเฟ่ไปกิน honey toast ร้านนั้นร้านนี้หรือจะมากินมัสมั่นของนางฟ้าก็ได้เขาอยากบอกว่าป้าไปชิมมัสมั่นนางฟ้ากัน คุณผู้ฟังบอกว่าโยงเก่งโยงเก่งไม่ขำๆนะเธอถึงมาเราก็ไม่ให้กินหรอกโอเคประมาณว่าแบบเขารักคุณน่ะความเป็น The Empress แล้วก็ความแบบว่าหนักแน่นเด็ดเดี่ยวของ Four of Wands มาอีกนะคะคือเลข3เลข4เลข7นะคะก็ยังเป็นเลข6ก็ยังเป็น เมถุนกรกฎพฤษภแล้วก็ เมษนะคะแล้วก็มีเลข2ด้วยเขาอยากบอกว่าใจเขาอะอยากจะแบบไปหาคุณจังเลยอยากจะไปดูซิว่าคุณน่ะโอ้โฮตัวจริงจะเป็นยังไงตรงปกหรือเปล่าแต่เขารู้ว่าตอนเด็กๆคุณน่ารักยังไงคุณก็สวยทะลุปกทะลุกล้องอยู่แล้วคนคนนี้ชื่นชมคุณชอบคุณชอบทุกสิ่งอย่างที่เป็นคุณไม่ว่าตอนนั้นในอดีตคุณจะอ้วนตูดแป๊ดขาเบียดหัวหยิกหัวหยองมีสิวตอนนั้นเขาก็มองว่าน่ารักแต่มาตอนนี้สวยใสไร้เสน่ห์อุ๊ยไม่ใช่สวยใสไร้ที่ติเลยนะคะคุณผู้ฟังนี่คือพลังงานวันนี้โอ้โฮเขาชื่นชมเขาชอบออร่าพลังงาน energy แต่ว่าออร่าของคุณในตอนนั้นกับตอนนี้มันต่างกัน ตอนนี้นะไลฟ์สไตล์ของคุณนะเป็นอะไรที่แบบมันโดนตาเขาสเปคในสิ่งที่เขาคิดไว้อะ ตอนเด็กเป็นแบบนั้นตอนโตเป็นแบบนี้พอมาเจอคุณอีกทีคุณก็คือแบบว่าใช่ เลยคือเธอแน่เลยที่ใจต้องการประมาณนี้เลยอะไรแบบนั้นเลยอะเธอคนคนนี้นะคะแอบปลูกต้นรักแอบปลูกต้นเสน่หาแอบปลูกต้นสวาทไว้ร่อรวงรวงร่อคุณหรือเปล่านางฟ้าไม่รู้ดูสิความเป็น The Empress สวยจังเลยแม่คุณใบหน้าที่งดงามปากหน้าจุมพิษหน้าผากที่น่าจุบเหม่งแก้มที่น่าหอมฟอดหอมฟอดหลายสิ่งหลายอย่างคนคนนี้นะคะ Seven of Pentacles คนเกิดธาตุน้ำหักข้ามใจจากคุณไม่ได้เลยอยากจะกลับมาหากแม้ว่าตอนนี้เขาไปหล่อล่ำปั้มง่ายแน่นบึกบึนมีอันจะกินเขาก็ยังไม่มีตัวเลือกที่ถูกใจโดนใจคุณเท่านั้นนะต้องเป็นคุณเท่านั้นเพราะคุณคือ The Empress เข้ามาฟาดฟาดฟาดฟันฟันฟันในหัวใจเขาแล้วเขาก็อยากจะจับมือปลูกต้นรักป้าเธอเราไปขุดดินปลูกต้นรักกันนะคะไปลงหลุมกันเขา <laughs> อยากจะบอกว่าตอนนี้อารมณ์เขาคลุ้มคลั่งพลุกพล่านเขาอยากบอกว่านางฟ้าขยี้แบบนี้ผมก็ยิ่งไปไม่เป็นผมยิ่งคลั่งรักคลั่งไคล้เธอมากอยู่นางฟ้าพูดแบบนี้เดี๋ยวผมฉุดขึ้นรถตู้เลยไม่ใช่คือคนที่รักคุณคลั่งไคล้คุณอยากอ้อนวอนคุณคืออยากไปเดทกับคุณเธอจ๋าไปเดทกันไหมเธอไม่ต้องแต่งหน้าก็ได้หน้าสดเธอก็สวยไม่ว่าเธอจะมาในรูปแบบไหนเธอก็สวยถ้าหัวเธอยุ่งเดี๋ยวเราเตรียมหวีผมให้เธอนะน่ารักมากเลยพลังงานของคนวันนี้ที่อยากอ้อนคุณคืออยากทำทุกวิถีทางให้คุณหันมามองอยากสอยนางฟ้าคนนี้อยากสอย The Empress อยากสอยเดือนดวงนี้นะคะคุณกับเขาอาจจะแบบว่า เป็นคนที่แบบว่าเกิดวันจันทร์ก็ได้ด้วยเพราะว่าเป็น The Empress น้ำมีนกรกฎพิจิกเด้อต่อไปนะคะดูซิพลังงาน5ใบนะคะว่าเขาจะเอายังไงกับคุณเขาอยากอ้อนวอนสิ่งไหนใดเล่ากับคุณผู้ฟังนะคะ เขาอยากบอกว่าเธอทำไมนะ เวลาผ่านไปทำร้ายเธอไม่ได้เลยเขาบอกว่าคุณผู้ฟังอะสวยไม่ส่างหล่อไม่ส่างเสด็จสะเดาทุกสิ่งอย่างคือมาจากตัวคุณมันเป็นอะไรที่แบบยังเป๊ะยังเนียบคุณต้องเป็นแบบว่าคุณยายวรนาถแน่เลยกินอะไรมาทำไมยังสวยเป๊ะปังกะละมังถังหม้ออยู่นะคะ <laughs> คุณผู้ฟังเช้าๆแบบนี้รับพลังงานหัวเราะมีความสุขมันทำให้มีความสุขในการทำงานอุ๊ยไพ่ The Empress ซ้ำคุณผู้ฟังดูนางฟ้าขอออกนะแต่ว่าเป็น The Star นางฟ้าขอหยิบเพิ่มอีกหนึ่งใบ โอ้ my god The Star กับสามดาบเจ็บปวดจังเลยเจ็บจริงๆเลยเมื่อเห็นเธอสาดแสงสาดออร่าสาดความรู้สึกใส่ใครเขาอยากจะกรี๊ดอะเขาหักห้ามใจไม่ได้ถ้าจีบคุณไม่ติดเขามองคุณงดงามเปรียบแสงสว่างเป็นทั้ง The Empress ทั้ง The Star นะคะเขาอยากบอกว่าแล้วเป็น The High Priestess ด้วยจบเลยคุณเป็นคนที่นอกจากจะมีออร่ามีความสุขตื่นรู้ทางจิตวิญญาณ บุคคลคนนี้อาจจะ manifest หาคุณทางจิตวิญญาณขอให้คุณรักคุณหลงขอให้คุณคิดถึงขอให้คุณตอบโต้ตอบกลับรับ add เขาใดๆก็แล้วแต่แต่คุณก็เงียบนิ่งสุขุมนุ่มลึกคุณอาจจะจำเขาไม่ได้แล้วเพราะว่าคุณเป็น The Star เป็น The Empress เป็น The High Priestess พลังงานของคุณตอนนี้เป็นที่ต้องการของท้องตลาดใครๆก็อยากจะจีบคุณใครๆก็อยากจะเป็นกัลยาณมิตรของคุณออร่าของคุณนะคะดูสิไพ่ออกมานะคะคุณผู้ฟังออร่าไม่ว่าจะเป็น body ทั้งกายหยาบกายที่แบบสุจริตกายที่แบบว่าจิตใจที่งดงามของคุณน่ะมันสาดแสงมันเปล่งทะลุโซเชียลไปหาเขาแล้วตอนนี้มีคนกำลังเจ็บปวดด้วยสิ่งที่เขาอยากอ้อนวอนต่อคุณก็คือเธอจ๋าลืมตาดูซิดูในโซเชียลที่เราทักไปเม้นไปไลค์ไปโพสต์ไปซิเขาอาจจะปลอมตัวเป็นอวตารมาคอมเมนต์คุณมา take action หาคุณใดๆก็แล้วแต่ตอนนี้ในใจเขาคลุ้มมากเลยฟุ้ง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 เพราะว่าจำชื่อคุณได้คุณอาจจะเป็นนะคุณอาจจะเกิดคุณอาจจะมีชื่อที่แบบว่า เป็นอะไรที่เหมือนแบบว่าจักรวาลนะแสงเดือนแสงดาว star หรือว่า The Sun หรือใดๆก็แล้วแต่น้องดาวน้องเดือนใดๆก็แล้วแต่นะคะตอนนี้เขาอยากบอกว่าเธอจ๋าถ้าเธอไม่หันมามองพี่ตอนเนี้ยหัวใจพี่จะสลายเพราะว่าต้นรักที่พี่ปลูกไว้อะบ่มไว้อะมีให้น้องคนเดียวน้องอย่าปันใจไปให้ใครสิ่งที่เขากลัวตอนนี้คือกลัวว่าคุณน่ะมีคนจีบเยอะกลัวว่าคุณไม่เลือกเขาแล้วเขาจะอกหักสิ่งที่เขาอ้อนวอนคุณอยากอ้อนวอนก็คือขอเจอก่อนได้ไหมไปเดทกันก่อนได้ไหมกินข้าวก่อนได้ไหมอยากมองหน้าเธอใกล้ๆอยากดูซิว่าในโซเชียลกับตัวจริงอ่ะเธอจะพูดเก่งเหมือนในโซเชียลหรือเปล่าตอนนี้เขาคิดสละตะฟุ้งซ่านอยากเจอแต่คุณเขาเตรียมแล้วทั้งๆที่คุณยังไม่ได้รับเดทเขานะเขาเตรียมแล้วจะหาชุดไหนไปเจอคุณดีจะใส่สีเหลืองสีฟ้าสีชมพูสีเขียวสีขาวใดที่คุณชอบคุณอาจจะเป็นคนที่ชอบแต่งตัวเรียบง่ายแต่ดูมีเสน่ห์ลึกลับดึงดูด sex appeal สูงเขากังวลละแบรนด์ไหนที่คุณชอบในอดีตนะเขาจะไปหามาใส่คุณอาจจะเคยแบบชอบ Nike Adidas Converse ใดๆก็แล้วแต่เขาจะไปหา Converse รุ่น original มาใส่ เขาเป็นคนที่แคร์ความรู้สึกคุณมากๆเลยเขาอยากอ้อนวอนให้คุณเห็นใจแต่ตอนเนี้ยไปกินข้าวกันสักมื้อนะจ๊ะพี่อยากมองหน้าหนูใกล้ๆพี่อยากชื่นชมอยากจะนั่งนับขนตาหนูขนคิ้วหนู <laughs> ประมาณว่าคนคนนี้เป็นอะไรที่แบบว่าเยอะเยอะเยอะกับคุณผู้ฟังนะคะแต่ความเป็นเดอะสตาร์ของคุณผู้ฟังอ่ะมันไม่ใช่แค่คนเดียวไงที่แบบว่ามาปลื้มมาชอบมาอยากปลูกต้นรักหาคุณมีหลายคนที่สนใจคุณเพราะว่าออร่าของคุณผู้ฟังอ่ะทุกคนต้องใส่แว่นเวลาพูดกับคุณแสงของคุณมันกระแทกเข้าตาเขาเข้าหัวใจเขานะคะฟินมากเลย topic เนี้ยหากแม้นว่าตรงกับใครก็บอกด้วยนะว่ามีคนกำลังอยากอ้อนวอนคุณผู้ฟังเรื่องอะไรเดี๋ยวคุณผู้ฟังก็บอกนางฟ้าเขาเพิ่งอ้อนเราเมื่อคืนเองว่าจะพาเราไปกินสุกี้ตี๋น้อย MK อะไรก็แล้วแต่นะคะ บางคนอาจจะบอกว่าชวนกันไปดูหนังอะไรอย่างเงี้ยไปดูดาวไปดู ดาวตกพระอาทิตย์ขึ้นนะคะต่อไปขอใช้ไพ่สำรับนี้นะคะดูซิดูซิเขาอยากอ้อนวอนคุณเรื่องอะไรเขาคือใครบอกไปแล้วนะว่าคุณคือ The Empress The Star คุณคือที่สุดของแจ้ จะไปอ้อนวอนขอเธออย่าตัดรอนรอก่อนวันพรุ่งนี้ โอ้โห6ถ้วยซ้ำ ไพ่สำนักนั้นก็6ถ้วยราศีเมถุนราศีเมษซ้ำราศีมังกรนะคะ The Moon พระจันทร์คุณอะเหมือนแสงจันทร์คุณเหมือนแมวอ้วนตุบเบ้งที่นั่งอยู่ตรงเนี้ยมีออกมาชัดอีกแล้วคนเกิดปีจอใบนั้นสำหรับนั้นก็ปีจอนะคะค่ะคุณน่ะเป็นคนที่เขาเข้าโซเชียลเมื่อไหร่ก็หยุดส่องคุณไม่ได้เลยกับคนอื่นเนี่ยเฉยๆมาเต้นกระดึงกระดึงแบบเขาสวยมวยอึมเขารู้สึกแบบไร้อารมณ์ตายด้านแต่คุณโพสแค่ใบหูเนี่ยโอ้ยรู้สึกแบบว่าขนลุกแค่แบบปลายสายตาคุณแค่โพสหน้าคุณเห็นตาเห็นปากเห็นจมูกคุณเนี่ยอารมณ์18บวกมาตึมเลยนะคะแต่แบบดึงๆเต้นดึกดักดึกดักใน TikTok โซเชียลอะไรเฉยๆรู้สึกแบบว่าเหมือนอะไรอะตัวอะไรเต้นดุกดิกอยู่ตรงนั้น <laughs> ประมาณนั้นนะคะเขาอยากง้อสิ่งที่เขาอยากอ้อนวอนคุณราศีเมถุนราศีเมษนะคะอยากบอกว่าเขาอะไม่เคยรักใครเท่าคุณเลยไม่เคยรักใครเท่าติ๋มคุณอาจจะชื่อติ๋มหรือเปล่านางฟ้าก็ไม่รู้เพลงมิป๊อตโมเดิร์นด็อกเขาอยากจะบอกว่าเธอให้โอกาสเราอีกครั้งหนึ่งนะเจ้าเหมียวอ้วนเหมียวอ้วนตัวน้อยเดี๋ยวพี่จะพาหนูไปกินวิตกัสกินปลาทูปิ้งคือคนคนนี้นะคะนะไพ่ออกมาตอนที่เขาคบกับคุณเขาเอาใจเขานัวเนียเขาคลอเคลียเขาเป็นสายเปย์ด้วยนางฟ้าไม่แน่ใจแต่ตอนนี้ความเป็นเดอะสตาร์ของคุณผู้ฟังก็มีพร้อมสรรพทุกสิ่งอย่างแล้วอ่ะก็ไม่อยากจะได้อะไรของใครอะนางฟ้าทุกวันเนี้ยแค่แบบว่าเดินสวยๆออกจากคอนโดก็มีคนมาจีบแล้วเบื่อไม่ไหวอะสวยไม่ไหว <laughs> คุณผู้ฟังเป็นพลังงานแบบนั้นจริงๆ ออร่าสาดแสง ใครอยู่ใกล้ก็ต้องส่อง ส่องในชีวิตจริง แล้วก็ขอ Facebook IG TikTok ไปส่องต่อในโซเชียลนะคะ บุคคลเหล่านี้ก็ใจระทวยแต่ว่า คนที่อยากอ้อนวอนขอคุณก็คือ เธอจ๋าอย่าเซ็กซี่มากพี่ห่วง ห่วงจังเลยอะแค่แบบว่าเธอนั่งเฉยๆชายตามองนะ มันก็ความเสน่ห์ของคุณมันก็ทะลุออกไปนอกจอแล้วนะคะ พลังงานของเขาคืออ้อนวอนขอโอกาสอยากง้ออยากไปเดทอยากเจอคุณ อยากพบอีกครั้งหนึ่ง อยากซึ้งอีกสักนาที อยากทำดีๆกับเธออีกสักครั้ง ที่แล้วไม่เสียใจ กอดไว้ทั้งน้ำตา ไม่สิ มันต้องเข้ากันได้ เขาอยากบอกว่าเราจะทำทุกวิถีทางเพื่อให้เข้ากับเธอได้นะ เธอไม่ต้องห่วงเลย เธอแค่แต่งตัวสวยๆ หรือไม่ต้องแต่งหน้าก็ได้ใส่แมสมาใส่แว่นตาใส่หมวกแก๊ปมา ความสวยของคุณผู้ฟังยังทะลุกล้องทะลุแสงทะลุแว่นไปหาเขาเลยนะคะ ตอนนี้สิ่งที่เขาอยากอ้อนวอนคุณคือ ได้โปรดเห็นใจ ได้โปรดหันมามองเขาไปเดทกับเขา มากิ๊กกับเขามาคุยกับเขา ให้เขาได้กุ๊ดไนท์จุ๊บเหม่งใดๆก็แล้วแต่นะคะ ไปต่อนะคะด้วยการ์ดนางฟ้าดูซิเขาอยากอ้อนวอนคุณเรื่องอะไรเรามาดูซิแบบคุณผู้ฟังบอกนางฟ้าระมุนแต่เช้าเลยนะจะมีกระจิตกระใจทำงานไหมเนี่ยหรือว่าจะลางานไปบ้านเขาดี <laughs> ไม่ใจเย็นๆเดี๋ยวก็เลิกงานแล้วมาค่ะ พลังงานจากการ์ดของนางฟ้าดูซิเขาอยากอ้อนวอนคุณเรื่องอะไรเขาอยากบอกว่าเธอจ๋าที่รักครับที่รักจ๋ามีอะไรให้พี่ช่วยหมายถึงยังไม่ได้เป็นที่รักแต่เขาก็แอบมโนเรียกคุณว่าที่รักแล้วนะคะมีอะไรให้ช่วยไหมเขาห่วงใยคุณเสมอนะคะคนคนนี้ห่วงใยคุณเสมอแล้วเขาอยากบอกว่าไม่ชอบให้คุณโพสอะไรในโซเชียลหึงหวงห่วงคุณมากเราไม่ชอบขี้หน้าบุคคลที่มาเม้นมาจะเลาะสลอสแลจิจ๊ะจอแจกับคุณผู้ฟังนะคะคนคนนี้หวงหึงแล้วก็เสน่หาและที่สำคัญอยากพบคุณมากๆอยากเจอหน้าอยากพาไปทานข้าวหากแม้ว่าไปทานสเวนเซ่นไอศกรีมกันเขาก็จะป้อนจะตักอะไรที่มันอร่อยที่สุดให้คุณได้กินก่อนเขาไว้กินทีหลังหรือเขาไม่กินก็ได้แค่เห็นคุณนั่งกินเขาก็มีความสุขนะคะเขาอยากบอกว่าตอนนี้ใจเขาอยู่กับคุณนะเขา manifest หาคุณทุกวันทุกคืนให้คุณรักให้คุณหลงเสน่ห์ของคุณมันทำให้เขาหักห้ามใจไม่ได้นะคะคิดแล้วถ้าหากว่ามีใครเข้าใกล้คุณเขาหัวจะปวดนะคะ ไปต่อนะคะด้วยการ์ดของนางฟ้าดูซิเขาอยากอ้อนวอนอะไรคุณเขาอยากอ้อนวอนให้คุณเห็นใจเขาอยากบอกว่าคุณดุดันเซ็กซี่คุณน่ะเขาอยากอ้อนวอนให้คุณน่ะช่วยเอาความดุดันเซ็กซี่มายัดเยียดให้เขาคนเดียวได้ไหมคุณน่าฟัดน่ารักเหลือเกินคุณแบบว่าเจ้าเล่ห์ขี้งอนขี้อ้อนด้วยคุณน่ารักจริงๆเลยเขาทนไม่ไหวเลยที่ใครจะมาแย่งคุณไปจากเขาเขาทนไม่ไหวหากแม้ว่าใครจะมาปลูกต้นรักแข่งกับเขาเขาอยากบอกว่าเบื่อเป็นที่พักอะอยากเป็นที่รักเธอได้หรือเปล่า <laughs> ดูสิคุณผู้ฟังพลังงานของการเขาบอกว่าขออยู่ด้วยสักวันได้ไหมเดี๋ยวพี่จะพาเธอไปนะไปเสม็ดไหมจ๊ะถ้าอยากเสร็จทุกรายก็ต้องไปเสม็ดนะนางฟ้าเชียร์ให้เขาชวนคุณไปเสม็ดเขาอยากชวนว่าคุณอยากไปเสม็ดภูเก็ต ใดๆหรือเปล่าเขาจะพาไปนะคะเขาอยากอยู่กับคุณทั้งวันทั้งคืนนะคะหรือว่าใกล้ๆหัวหินพัทยาบางแสนก็ได้นะคะ คนคนนี้ทุกสิ่งอย่างเกี่ยวกับคุณมันฟุ้งในอารมณ์เขาขนาดเวลาทำงานนะวันหนึ่งมี24ชั่วโมงอะทำงานวันละ9ชั่วโมงนอนวันละ 4-5 ชั่วโมงก็พอที่เหลือก็คิดถึงแต่คุณผู้ฟังของนางฟ้านะคะเพราะว่าคุณผู้ฟังดุดันเซ็กซี่น่าฟัดน่ารักเจ้าเล่ห์ขี้งอนขี้ดื้อด้วยเหมือนนางฟ้านะคะความขี้ดื้อลึกลับของคุณผู้ฟังมันมัดใจเขาอยู่หมัดเลยเขาอยากจะปราบพยศคุณผู้ฟังนะคะ ขอพลังงานอีกใบสุดท้ายนะคะมันละมุนเกินไปอะนางฟ้าแบบว่าเดี๋ยวคุณผู้ฟังบอกอ๋อไม่ไหวแล้วใครก็ไม่รู้นางฟ้าพูดถึงใครเป็นแฟนกับไพ่แล้วเบื่อจริงๆเลย <laughs> คุณผู้ฟังแบบประมาณว่า เอาอะเป็นแฟนกับไพ่ก็ได้มาค่ะเขาบอกว่า เราจบกันไปเราห่างกันไปแบบนี้มีใครมาจีบเธอใหม่ไม่ได้นะเราไม่ยอมนะเขาหึงค่ะคนคนนี้ก็ยังอ้อนวอนร้องขอต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์และโชคชะตาว่าอย่าให้คุณเป็นของใครไม่อยากให้ใครมาเป็นของคุณเขาอยากเป็นของคุณคนเดียวแล้วก็อยากให้คุณเป็นของเขาคนเดียวห่างไกลกันจบกันไปเนิ่นนานแบบนี้คุณผู้ฟังได้แอบไปเป็นของใครหรือเปล่าแต่เขายังโสดยังซิงยังรอคุณอยู่นะคะแล้วเขาอยากบอกว่าหึงจังเลยไม่น่ามีโซเชียลเลยเป็นแบบเมื่อก่อนก็ดีอยู่แล้วต้องไปหากันต้องส่งจดหมายหากันไปรษณีย์หากันตอนนี้เวลาที่คนมาคอมเมนต์คุณส่องคุณจีบคุณในโซเชียลนะอารมณ์เขาขึ้นหน้าดำคล้ำเครียดเลยอยากจะเอามือจิ้มตาจิ้มหน้าของคนที่มาคอมเมนต์นะคะนี่คือพลังงานวันนี้สิ่งที่เขาอยากอ้อนวอนคุณผู้ฟังก็คืออย่าน่ารักเกินไปได้ไหมเราหึงเธอหวงเธอและที่สำคัญได้โปรดเห็นใจไปเดทไปดูหนังไปกินข้าวไปกินไอศครีมหรือว่าไปนั่งดูดาวดูเดือนดูตะวันตกกับเราได้ไหมสักวันหนึ่งนะจ๊ะที่รักจ๋านี่คือพลังงานวันนี้ละมุนต่อใจมากๆเลยนะคะรัก happy ฝันไม่ใช่ฝันดีมีความสุข Have a nice day ทุกคนนะคะบ๊ายบายสุขเกษมเปรมปรีนะคะคุณผู้ฟังรักทุกคนนะ